ชอบทางบุรีรัมย์น่ะสีสีทางบุรีรัมย์เขาจะเอา
อ๋อ
แล้วใช้น้ำอันนั้นน่ะน้ำดาวไอ้ดอกดาวเรือง
ส้มเอ
อ๋อ
ต้ม
อเขามัน
ไปย้อม
การ
ไม่สวยกับไอ้เคมีหรอก
อ๋อแปลว่าการย้อมศาสตร์ย้อมเสือเนี่ยก็อาจจะมีทั้งสีเคมีแล้วก็อาจจะใช้สีธรรมชาติถ้าเป็นสีธรรมชาติก็จะราคาแพงขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
อืม อ่า อืมอืมอืม จ้ะ
ก็จะผืนตกไปผืนละเท่าไหร่
เขาเอาคืนไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกเขาให้เจ็ดร้อย
อ๋อ เจ็ดร้อยก็แปลว่า
นี่ไทยนี่ไทยนี่
อ๋อเขาเอาไปทำอะไรแบบนั้นเขาเอาไปใส่อะไรแบบนั้น
ไม่รู้เขา
อ๋อแต่ว่ามันมันมันก็ถือว่าความชอบเนาะ
อืมอืม
อ๋อราคานี้ก็คือหลักพันเนาะค่ะนี่อันนี้ก็คือหลักพันห้านะคะก็จะมีลายอะไรคะคุณพี่แนะนำท่านผู้ชมด้วยค่ะ
อ่า
มีลายอะไร
เฮ้ย
อันนี้ลายอะไรคะนี่
ผีเสื้อ
อันนี้เด้งตี
คนนั้นยายไทย
นี่ ลายมันเดงเตแปลว่าลายผีเสื้อนะคะทุกท่าน
นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่น
ลายผีเสื้อ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาย
อันนี้ลายไทย
เวลาเป็น
ผีเสื้อ อันนี้ก็จะเป็นลายไทย
เป็นมือเขา
ลายไทย
แต่ผีเสื้อกับลายไทยนี่ทอ ทอทอใช้ระยะเวลาเท่า
นี่
ๆกันไหม
เอออันนี้เลย
แต่ตัวนี้นานใช่ไหมคะ
ยากนานกว่าเขา อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืมอืม
ประมาณหนึ่ง.